ขายดีแม่นฮอทดอกวางนี่ วางนี่แม่นฮอทดอกด้วยพี่น้องขายดีดีเพิ่น <laughs> จะลืมอยู่บนเนี่ยคนน่ะหลายหลายเด้อมื้อนี้ เจ้าสบายดีพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเลาะเบิ่งตลาดนัดวันอังคารของมันห้วยเด้อพี่น้องเด้อนครไกรสอนแขวงสะหวันนะเขตมื้อนี้ อ่ามื้อนี้ถือว่ามีฝนโปรยลงมาเนาะหรือว่า ฝนตกลงมาบ้างเล็กน้อย มาเบิ่งว่ามันสิคึกคืนส่ำใดมื้อนี้ สิพาย่างเลาะเบิ่งก่อนเนาะมีหยังแหน่ขาย <laughs> มื้อนี้สิพาเลาะเบิ่งเด้อบ้านเฮาเด้อตลาดบ้านเฮา พี่น้องเอ้ยตลาดยามฤดูฝนเพิ่นว่า เข้าไปเบิ่งเนาะพี่น้องมีขายหยังแหน่มื้อนี้ ขายดีแล้วแม่นฮอทดอกวางนี่ วางนี่แม่นฮอทดอกเด้อพี่น้องขายดีดีเพิ่นนี่ <laughs> พารอเบิ่งห้านก่อน มีทั้งถั่วดินมีทั้งลำไย ลำไยบ้านเฮานี่เด้อ หมากหุงกับหมากละกออยู่นำกัน
สองร้อยอันนี้แบงค์พันแรกเลยเหรอ อ่ะสองร้อยก็ได้ อ่าทอนขึ้นสามพันหกแสนสาม
มีทั้งปลาทูมีทั้งซีน
โอเคเนาะขอบใจ้เนาะ
โอ ยหานเจใหญ่ใจดีเพิ่นได้นี่
ใจมาเด้อมาเด้อลูกค้า
มาเด้อมาเด้อลูกค้าเอ้ยมาซอยเพิ่นเด้อ
เลือกเอาเด้อลูกศิษย์ห้าสิบละ
มุมหนึ่ง <laughs> อันนี้รถกำลังเนาะ แล่นไปแล่นมาพี่น้องทางมันก็แคบก็ห้อมแน่ คนก็กำลังเดินเข้ามาเพื่อสิหาซื้อเครื่องซื้อของพี่น้อง ประจำอาทิตย์เด้ออาทิตย์หนึ่งมีเทื่อหนึ่งมีครั้งเพิ่นว่าเวลาหนึ่งเนาะ สะพอบ้านห้วยนครไกรสอนแขวงสะหวันนะเขต ย่างมาเลาะเบิ่ง อันนี้ก็เจ๊ใหญ่ใจดีแถวบ้านเฮาขาย หมักละกอกับหมักหุง
ไอติมน้ำเด้อบอกภายในว่าไอติมน้ำเด้อ
เออโอ้ยมีไอติมอันนี้บ่ไอติมนั่น เบิ่งโอ้ <laughs> สบายดีไปซื้อหยังนี่ ซื้อหยังนี่ โอ้ซื้อหมักถั่ว ห้วยได้หยังเจ๊คือมาหลายแท้ฮะ แม่นหยังคือมาหลายแท้นี่ ว้า ได้หลายอีหลีเนาะ หลายสิ่งหลายแนว แดน เอาไปซื้อหยังนี่ ฮะ ซื้อหยัง เอาเลย แม่นหยังอ่ะนะ ย่อๆมึงนู่นซื้อเพื่อในเด้อ บ่หลายเพื่อโลหนึ่งพอ ผู้กินหลายดอก พาเบิ่งทางในมีการขายเสื้อผ้าพี่น้องเสื้อผ้าก็มี สิ้นหมูนี่ อันนี้ลำไยนี่ ลำไยเด้อพี่น้องเด้อลำไยบ้านเฮาโอ้ยลำไยลำไยหนังมื้อนี้คือมาแซ่บเป็นตาแซ่บแท้
นั่ง
ซีมได้อยู่ติ
ได้ได้ได้ซีมโลด
เออจักหน่อยสิซีมเด้อ <laughs> แม่ค้าบ้านเฮาใจดีใจดี
ซีมซีมแม่งยังไง
<laughs> เออ
ซีมแล้วบ่รู้จัก
เออโอ้นี่มีทั้งหมากเงาะหมากอิหยังละกอกลังกองเนาะโอ้มีหลายอย่างหลายแนวเด้อบ้านห้วยเด้อพี่น้องเด้อตลาดวันอังคารแต่ละคานเด้อพี่น้อง
ตลาดนัดบัน
แต่ละคานแต่ละคาน เด้เสื้อผ้าก็ดิมีครบสุด โอ้ อันนี้เฉพาะหน่อไม้ไล่ หน่อไม้บงหน่อไม้สร้างไผ่ ไม้สร้างไฟสร้างฟืนเด้อ หมากอื้ออันนี้ หมากอื้อนี่แกงใส่กับหน่อไม้ แกงเหมือนกันก็แซ่บพี่น้อง นี่เห็นบ่ปลาดุก ปลาโถพอดีปิ้งพอดีปิ้งกินกับแกงหน่อไม้เด้อพี่น้อง <laughs> อันนี้แม่นตลาดบ้านเฮาพี่น้องพาเบิ่งนี่ผักกะแยงบ้านเฮาหอมหอมเนาะใส่แกงหน่อไม้ เออ ฝนก็สิตกมื้อนี้สะลือสะลืมอยู่เบิ่งแหน่คนน่ะหลายหลายเด้อมื้อนี้ <laughs> โอ้
ปะ
เนี่ย อันนี้คือขายผู้เดียว แม่ย่าไปไส แม่ย่าไปเข้าห้องน้ำโอ้ยมีหมากหอยพร้อมพี่น้อง มีหมากเล่นไม้พร้อมหมากพริก อันนี้ผักกระเสกเนาะลูก เออขายผักกระเสก คือมานั่งใกล้หมู่แท้เลย เออนั่งใกล้หมู่แท้วะ โอ้น <laughs> อันนี้ พาเบิ่งอีกมุมหนึ่งของ ตลาดบ้านห้วยนครไกรสอนแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องตลาด วันอังคาร <laughs> โอ้ยมื้อนี้ มืดฟ้ามืดฝนพี่น้องเอ้ย ห่วยชื่อหยังพ่อย่า โอ้ปลาบ่ได้ถือต้อนถือตรงบ่นี่ ห่วยหากอยากกินปลาทะเลเนาะ โอ้ บุญพ่อย่าเขาซื้อปลาทะเลเด้อนี่เด้อ <laughs>
ขอบใจขอบใจ
เจ้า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 เข้าใจ เท่าไดนี่เท่าไดนี่
สิพัน
สิบพันโอ้ยมันพอกินเถอะเนาะ
เออนั่นนังเด้อพี่น้องไล่แซ่บ
ปลาโดลำไยหนังเนาะ อ่ามาซื้อเด้อพี่น้องเด้อหมึงลำไยหนังมัน ซื้อซอยเด้อพี่น้องเด้อซื้อซอยเด้อเด้อนี่เบิ่งแน่ลำไยหวานหวาน แซ่บแซ่บสิเบิดเลยเด้อนี่ <laughs> สิเบิดแล้วสิเบิดแล้วนี่เด้นี่โอ้ยลำไยหนัง พูนซื้อไปหิวไปผู้ละถุงผู้ละถุง
มีแต่นวล
มีแต่นวลเนาะว้าโถขอบใจขอบใจ ป้าซื้อหยังพ่อใหญ่นะ
อ่านี่นี่ กินตีนมันไกลบ่กินแล้ว
โอ้ยซื้อตีน โอ้ยเพียงกินแต่ตีนเด้อเจ้าก็ได้
อยาก
จังหน่อยละบ่มีแขวจังหน่อยละแขวเบิด โอ้
ได้หวังได้เงินคืนเลยนี่
ย ขี่รถมาจอดซื้อเลยเนาะสำบายเนาะหานเฮาเนาะจังซี่เลยบ่ต้องไปซื้อบนอื่นเด้อบัดนี้เด้อ ถ้าซื้ออยู่บ้านเฮานี่มันสำบาย โอเคขอบใจขอบใจ
ไป